สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน โลกนะครับ ชีวิตที่ resilient นะครับ resilient แปลว่าอะไรนะแปลว่าความยืดหยุ่น ชีวิตที่ resilient นะครับก็คือชีวิตที่มีความยืดหยุ่น นะเห็นเพื่อนพ้องนะครับนะเขาคุยกันว่าสมัยนี้นะนิยมใช้คำนี้กัน นะชีวิตที่ resilient ก็คือทำอย่างไรให้ resilient ให้มีความยืดหยุ่นเราจะบอกว่าสามารถรองรับนะครับกับสิ่งต่างๆความพลิกผัน ผันผวนแปรปรวนต่างๆนะครับในท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจการเงิน การเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกในขณะนี้นะครับ เราเรียกว่าชีวิตที่ resilient คำนี้นะครับนอกจากนะที่ได้ยินจากเพื่อนฝูงนะพูดถึงนะยุคสมัยเนี้ยต้อง resilient resilient ก็คือมีความยืดหยุ่นเนี่ย ก็มีวันหนึ่งไปฟังคลิปนะครับที่คุณไมค์มารอนี่นะครับนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทองคำนะ ผู้ซึ่งเขามอง เห็นเหตุปัจจัยนะครับ ปัญหาว่าอาจจะเกิดวิกฤตการเงินธนาคารในอนาคตนะครับคล้ายๆกับเหตุการณ์ในเลแมน นะครับเราก็ ตอบยากนะครับนะว่า จะเกิดหรือไม่เกิด เราเลยต้องมาออกแบบชีวิตให้มัน resilient นะครับ ให้มีความยืดหยุ่นว่าถ้าเกิดมันวิกฤต นะเกิดมีวิกฤตแบบเรแมนหรือวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่ซ้ำไปกว่าขณะปัจจุบันนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดการล้มละลาย ของ ธนาคารและสถาบันการเงินนะครับเนื่องมาจากคลื่นหนี้สินนะที่ตั้งตระหง่านสูงอยู่ นะครับซึ่งไม่ใช่คุณไมค์มอรนี่ท่านเดียวนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ก็มีคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับก็พูดถึงเรื่องของการล้มของระบบธนาคารเป็นโดมิโนนะครับ อาจจะเห็นในประมาณครึ่งแรกของปีหน้า 2564 นะครับ รวมถึงเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะในมุมมองของคุณเรไดโอนะครับที่พูดถึงว่า สิ่งที่เขาย้อนศึกษาในประวัติศาสตร์500 ปี นะครับ เขาย้อนเห็นการซ้ำรอยของประวัติศาสตร์ เกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ ที่เขาเล่าบอกต่อให้ฟังเขาบอกว่าอย่าใช้ประสบการณ์ เฉพาะในปัจจุบัน ที่เรามีในรอบหลายสิบปีในช่วงชีวิตของเราเนี่ยซึ่งเราคิดว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนมันไม่เกิดขึ้นแต่มันเคยเกิดซ้ำในประวัติศาสตร์เมื่อย้อนกลับไปหลายร้อยปีที่แล้วนะครับ และวันนี้จึงมา ชวนคุยกันในเรื่องนี้นะครับว่าชีวิตที่ resilient ชีวิตที่มีความยืดหยุ่น ก็คือการกระจายความเสี่ยงไว้ในสินทรัพย์ ที่แท้จริงนะครับที่ผมพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง ตั้งแต่ หลายเดือนที่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ยังพูดอยู่ว่าสำหรับมุมมองผมเองเนี่ยมองว่าปี 2564 เนี่ย เป็นปีที่ต้องวัดใจ บางท่านเนี่ย นะครับก็มองเรื่องของการหากำไรหารายได้ แต่ไม่ทราบเผื่อทางหนีทีไล่ไว้สำหรับเหตุการณ์วิกฤตที่หนักขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือการล้อไปกับคลื่นนะครับวงรอบใหญ่เรียกว่า super cycle หรือ long wave คลื่นระยะยาวนะครับคลื่น K นะสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือมันยังล้อไปอยู่ กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่ทราบนะครับว่า แต่ละคนจะมองเห็นประการใด แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับชีวิตที่ resilient นะที่มีความยืดหยุ่นผมได้มีการกระจายสินทรัพย์ กระจายความเสี่ยงไว้ในสินทรัพย์ที่แท้จริง บ้านที่อยู่อาศัยวดยานพาหนะนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะพวกมือถือคอมพิวเตอร์นะในยุคดิจิตอลที่ต้องใช้ นะครับแล้วก็เรื่องของที่ดินเพาะปลูก นะครับเงินสดแล้วก็ทองคำ ก็บังเอิญนะครับในช่วง 2-3 วันมานี้นะครับนะได้ฟังคุณไมค์มอรนี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์พูดคุยนะกับในกลุ่มรายการหนึ่งนะ ว่าเขาก็ได้ไปซื้อ small farm นะฟาร์มเล็กๆ อาจจะติดแผง โซลาร์เซลล์นะครับเซลล์สุริยะไว้ นะครับเพื่อเป็นพลังงานนะไฟฟ้า หรือว่าใช้ในลักษณะของเครื่องจักรกลนะครับใน สวนในไร่ เพราะสิ่งนี้แหละครับที่ผมบอกว่า มันบังเอิญนะครับนะที่มาตรงกับ นะที่ผมได้เตรียม นะในเรื่องของ สวนไร่เอาไว้ นะมีการเตรียมเรื่องสวน ไร่เอาไว้นะครับเป็นเกษตรผสมผสานนะครับใช้หลักทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในการกระจายสินทรัพย์เอาไว้ จริงๆการซื้อที่ดินเพาะปลูกนะครับสำหรับคนเมืองนะครับหลายท่านที่ไม่ทราบเนี่ย จะชอบที่ดินแปลงใหญ่ๆบางทีต้องการ5ไร่10ไร่ขึ้นไปจริงๆครอบครัวหนึ่งนะครับถ้าอยู่กัน ประมาณ 3-4 คนเนี่ย ที่ดินประมาณ 1-2 ไร่ก็เพียงพอนะครับในการปลูกข้าว ปลูกพวกพืชล้มลุกนะครับเนี่ยกล้วยนะครับมะละกอ นะครับพืชผักสวนครัว สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับ เนี่ยเลยพามาดูกันนะครับว่าเนี่ย นะอันนี้เป็นลักษณะสวน นะครับ อันนี้เป็นสวนของญาติ นะเขาก็มีเนื้อที่ ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ย ซื้อที่เล็กๆไว้นะครับ 1-2 ไร่ก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้ามันเกิด วิกฤต ที่เรียกว่าความไม่แน่นอนผันผวนที่ล้อไว้กับคลื่นวงรอบใหญ่ super cycle นะครับไอ้ long wave คลื่นระยะยาวคลื่น K ตัวนี้ครับนะผมก็มองว่าที่ประมาณ 1-2 ไร่ก็เพียงพอ แล้วไม่จำเป็นต้องซื้อที่แพงนะครับ เพราะว่าเราต้องการประโยชน์อรรถประโยชน์ของมันในการเพาะปลูกให้ได้ผลผลิตเป็นอาหารเช่นข้าว นะพืชล้มลุกกล้วยมะละกอ พืชผักสวนครัว นะอยากกินอะไรก็ปลูกอะไร ปลูกพริก นะครับปลูกผัก นะ เราก็มีการขุดบ่อน้ำไว้นะในกรณีที่มันมีความแล้งนะครับ ซึ่งเราก็ตอบได้ยาก วันนี้เลยชวนมานั่งดูสบายๆนะครับ กับบรรยากาศทางธรรมชาติ สบายๆนะเพื่อมามองดู ว่านี่แหละครับ ถ้าคนรู้จักคำว่า resilient จริงๆเนี่ย นะผมเห็นบางคนยังกระจายอยู่ในสินทรัพย์การเงินอย่างเดียวเลยนะ กระจายในหุ้นในพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรเอกชน เงินสด นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมแนะนำว่าสำหรับชนชั้นกลางและล่างนะเพราะว่าช่องผมเนี่ยผมพูดถึงคนส่วนใหญ่ในโลก นะ แต่ก็มีพูดถึง elite ชนชั้นนำบ้างในลักษณะของการบอกเล่าถึงหลักการในการ ปกครองบริหารนะเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ครองอำนาจอยู่ top หรือบนสุดของพีระมิดนะครับ แต่สำหรับชนชั้นกลางและล่าง ผมจะเน้นคำว่าสติปัญญาการพึ่งพาตนเอง ตามวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการและหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามพระราชดำริ พระราชดำรัสขององค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับพ่อหลวงของเรา ซึ่งหลักการนี้ใช้การได้ และปลอดภัยนะครับในท่ามกลางวิกฤตนานา ความพลิกผันผันผวน การเปลี่ยนแปลงระเบียบโลก ที่ล้อไปกับคลื่นวัฏจักรวงรอบใหญ่ super cycle หรือ long wave นะครับคลื่นระยะยาวคลื่น K ที่เกิดการ ซ้ำ แล้วก็เกิดการซ้ำ มันเป็นไปตามวงรอบของวัฏจักรโลกนะครับ ซึ่งผมมองแล้วว่ายากที่จะหลีกเลี่ยงการซ้ำรอยประวัติศาสตร์เป็นคาบเป็นการครบรอบเวลาของมัน ซึ่งขณะนี้เป็นช่วงขาลง ของคลื่น K คลื่นระยะยาวนะครับ ซึ่งผมมองว่า เศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกยังล้อไปยังไหลเลื่อนไปกับคลื่น K ตัวนี้ เมื่อปี 2020 เป็นปีเริ่มต้น จุดกึ่งกลางของการเปลี่ยนแปลงคือ 2025 คือจุดการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุด และกว่าจะไปสิ้นสุดการเปลี่ยนแปลงก็คือปลายทศวรรษนี้นะครับ 2030 เพราะฉะนั้นท่านได้ออกแบบชีวิตที่ resilient แล้วหรือยัง ชีวิตที่มีการกระจายความเสี่ยง มีความยืดหยุ่นที่เพียงพอ นะทุกท่านได้พินิจพิจารณาสิ่งเหล่านี้แล้วหรือยัง นะหรือว่ายังปล่อยชีวิตเรื่อยๆเปื่อยๆ ท่านได้ออกแบบชีวิตที่ resilient นะครับคำว่า resilient ก็บอกคำนี้กำลังนิยม นะในกลุ่มคนทำงานก็ดีนะในกลุ่มธุรกิจก็ดี แต่ท่านเข้าใจความหมายมันจริงๆไหมครับ ท่านก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณเรย์ ดาลิโอพูดถึงให้กระจายความเสี่ยงเอาไว้ แปลความหมายว่าอะไร ลองเก็บไว้พินิจพิจารณานะครับ ในการลงทุนใครชอบนะครับ ฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและส่งช่อง ArjarnSek เสมอมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ